สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เอาทำไมยิ้มน่ารักจังเลยคะลูก สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดหนูแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาที่อวยพรให้หนูทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ทาง ไลน์ นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ส่วนทาง YouTube ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้วันเกิดหนูแล้ว ครบวันที่เก้าเดือนเก้าแล้วนะคะ ครบสองขวบพอดี มาแรงแม่จังจะไปซื้อเค้กมาเป่าให้เนาะลูกเนาะ วันนี้เราก็จะออกไปหาซื้ออะไรทานก่อนนะคะ วันนี้จะเอาอะไรนะ ของขวัญวันเกิดฮะ ตาจะเอายังลูก ฮะ เอายังเห็ดแฟชั่นอีหล่าบ่เอากระเป๋าเหรอ เอากระเป๋าไหมคะ สวัสดีค่ะคุณลูก วันเกิดเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะมื้อนี้ฮอดแล้ว น้องมานาครบสองขวบแล้วนะคะ สองขวบเต็มพอดีเลย เดือนกันยานะคะ นี่เอ้ยเพิ่นนะ เพิ่นนะวันเกิดน้องมานาพี่น้องค่ะ ขอบคุณคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ทุกคู่ทุกคนที่คอยให้กำลังใจน้องมานาและครอบครัวหันซาเฮาเด้อพี่น้องค่ะ คุณลุงเนาะอืม อืม เดี๋ยวจะเราอัน มันเนี่ยก็สิมีข่าวดีมาบอกทุกคู่ทุกคนหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องค่ะ แต่ทีละสเต็ปทีละขั้นตอนไปก่อนเนาะค่ะเนาะ มาแรงพอละพี่น้องค่ะ ก็จะไปซื้อเค้กให้คนน้อย เป่าเค้กอีหลาอยากเป่าเค้กบ่ อีหลาเป่าเค้กเป็นบ่ ฮะ วันนี้วันเกิดหนูหนูก็เลยแต่งตัวสวยหน่อยนะคะ อาบน้ำแต่เช้าแม่อาบน้ำให้เพิ่นเพิ่นนะแก้มนะเพิ่นนะแก้มนะเพิ่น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 นะอุ้ย อาบน้ำซุมือพี่น้องคะตอนเช้า มันอาบให้คู่มือยามมื้อเช้าตื่นมาอาบน้ำโลด แล้วก็หนาวก็สั่นกับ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 ก็อาบได้พี่น้อง ฮัดให้นั่งลึง เวลาเวลาไปโรงเรียนขนาดแบบว่า จังบริขี้ข้านนะนะพี่น้องค่ะ บัดเพิ่นได้เข้าโรงเรียนยามมื้อเช้าปลุกขึ้นมาบ่ยากปลุกเด้อพี่น้องตื่นแต่ เช้าๆมื้อใดก็หกโมงน้องมานานนะ พ่อกับแม่หายังนอนเดี๋ยวตื่นมาก็เล่นผู้เดียวอ้อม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 เล่นกับตุ๊กตาเพิ่นน่ะ ซุมื้อพี่น้องค่ะ น่ะไปนะไปนะ เอากระเว้าน้ำป้าน้ำลุงน่ะเปียง เออ น่ะ ไหนเรียกดิแม่ แม่ พ่อจ๋า แม่จ๋า เว้านะแม่บัดอยากเว้าก็เว้าแต่พี่น้องมานาน้อยค่ะ แต่บัดบ่เว้าก็บ่เว้าเอาซะเลยจักเป็นอีหยัง แม่จ๋าพ่อจ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าอืม เรียกคุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาเรียกสิ เอาก็ไก่ไก่ทำไง ไหนเรียกไงไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่ มันเรียกร้องหาแม่มันอยากกินข้าวกุ๊กกุ๊กไก่ไหนเรียกทำ ไหนเรียกกุ๊กกุ๊กไก่หรือกาบกาบเอากาบกาบทำไงกาบกาบ ฮะกาบกาบกาบเพิ่นเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้ให้ถ่ายเด้นี่เพิ่นนะโอ้ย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 เนาะสั่งดิ อืมวันนี้น้องมานาก็ มีของขวัญวันเกิดจากคุณคุณป้าคนสวยจากอเมริกานะคะ เพิ่นฝากเงินมาให้น้องมานาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ฝากเงินมาให้น้องมานา อ่าเพิ่นโอนเข้าบัญชีให้น้องมานาสามพันบาทเป็นของขวัญวันเกิดนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดน้องมานา แล้วก็มีอีกคุณป้าอีกคนนึงนะคะ อยู่อเมริกาเหมือนกันนะคะแต่ไม่ขอเอ่ยชื่อบ่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามเพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นให้น้องมานา เพิ่นโอนเงินมาให้เพิ่นละบัตรไปเอาเงินเพิ่นละพี่น้องจ้าจังสิขอบคุณเป็นทางการแต่ว่าอันนี้นะ เพิ่นให้อันโอนมาให้สามพันซื้อหันซื้อนี่ให้น้องมานาเป็นของขวัญวันเกิดเด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบพระคุณขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะเพิ่นโอนมาให้น้องมานาสามพันบาทเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นโอนเข้าบัญชีเฮานี่แหละ โอนมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องค่ะ แล้วก็มื้อนี้นำแล้วก็สิไปเอาเงินอยู่ธนาคารอยู่ Western Union ที่เขาเอิ้น <laughs> เอิ้นก็บ่เป็นเด้อพี่น้องเอออันนั้นเพิ่นฝากมาทางอันนั้นเราต้องเอาใบไปยื่นเอาไปเซ็นเอาพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ เจ๊ดหอมจังเลย หอมจังเลยขอบคุณนะคะขอบคุณคุณป้าคนสวยทั้งสองท่านเลยเด้อขอให้เจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาสิ่งนั้นเด้อค่ะเด้อ เนาะเนาะลูกเนาะอืม ให้น้องมานามาซำนี้ขอให้เพิ่นได้คืนร้อยเท่าพันเท่า เนาะค่ะเนาะ แม่นบ่ลูก ขอบคุณนะแม่ขอบคุณจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้มากินส้มตำกันเด้อบัดนี้หลังจากเบิ่งมานาหน่อยนานแล้วพี่น้อง มามามาปลาเผาค่ะปลาเผา มาเด้อมาเด้อไปซื้อมากินเลยนี่เห็นบ่ มาค่ะสวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้อง
มา
แซ่บปันยัง
อืม
มาเด้อค่ะพี่น้องปลาเผา
พอสมมงสาวนุ่นจัดให้พี่น้อง
อืม มันน่าน้อยมีหมูเล่นน้ำอยู่เพื่อนใหญ่พี่น้อง
อืม
ตำป่าตำดงด้วยค่ะเด้อ
ผมไม่ไหม้เลยเลยเนี่ย
แซ่บเลย
นะครับ
ครับบ่
แซ่บงานพี่น้องมา ไปรถรถไปยัง
ปลาเผาห่อนๆมาด้วยค่ะ
อืม
ครับ
อืม มาเด้อ
ถ้าเขาใส่ใบมังยมมันแห้งสิแซ่บสมเนื้อนี่
มาเด้อลุงป้า
เอาเขาก็เฮีย
น้าอาทุกคน พี่น้องทั่วโลกเข้าน่ะ
ในคลิปนี้ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ฝากเงินมาให้น้องมานา เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณจากใจขอให้สุขภาพร่าง
เพิ่นยังบ่ถิ่มบ่ปลาเนาะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องค่ะ มีอยู่สองท่านเป็นอยู่อเมริกาคือกัน
ให้มาสำใดได้ขึ้นหลายกว่าเก่า
ค่ะ
ร่ำรวยแข็งแรงปลอดจากโรคภัย
แล้วก็อยู่เยอรมันผู้หนึ่งพี่น้องค่ะ เนาะค่ะเนาะ ตอนให้น้องมานาร้อยยูโร ไปซื้อของเล่นให้ลูกเนาะ แต่เป็นให้มาตั้งแต่เดือนก่อนนั่นแหละ อ่า อ๋อพูดวันเกิดเมื่อแรงเผื่อพี่น้องต้องซื้อ เฉลยทางการ
อืม
แซ่บถ้าปลานี่
อืม
เขาบนาอ่อนตับเอาไตมันออกไปเนาะ <laughs> ตับไตมัน
ซื้อมาย่างเอาเนาะ ถ้าโม่ออกมันก็ยัดนี่ไป
กินท้องมันแซ่บ
อืม
ปิ้งมันคือสิแซ่บสม
อืมต้มเนื้อสุดยอด จะเขาเช้าหรือเขาเที่ยงใช่ไหม
ข้าวเที่ยง สิบเอ็ดโมงแล้ว ที่ไปทำบุญตามมื้อเช้าไปไปไหนเลยฝนตกตกแห้งขนาดตอนนั้นหกโมงอ่ะ
อืม ตกได้ตีสาม
อืม ทั้งฝนทั้งลม
อืม
ไปพรุ่งนี้ก็ได้
อ้าว
ไปไปไปยังดอกจะพามานาหน่อยไปถวายสังฆทานพี่น้องค่ะไปทำบุญ
อืม
ไปวัดภูมนุโลมทำอยู่แล้วเนาะ
นั่น ใกล้ห้อง
อืม
เพิ่นก็ประกาศออกนั่นเลยบัดนี้
หืม
ตอนเขาทำบุญเนี่ยเพิ่นนี่ประกาศออกวัดเลย
กินข้าวค่ะ ตำบักหุ่ง
ฝากเรื่องมาตัดหญ้า อืม เราพี่จะมีให้เลย อืม ครับ มันห่อแน่นดี สองห่อแล้วพี่น้อง ใช้สายบัวมันเลยแซ่บ
ตำปลา
อืม สวนเจ้าเนี่ย มันเสียตรงไปแล้ว ฝนตกน้ำมาขวัญนี่ดิ ว่ามันตีกับถนนไหมพี่น้อง ถนนมันสูงกว่าหน้าตรงนี้มัน น้ำได้มาขวัญนี่หมองอิฐนี่ไหม
เป็นร่อง
อืม ต้องหาดินมาถม เหนียวติดมือ นะ ดึงออกให้ค่อยหน่อยนะสองอันนี้มันบออก มันติดข้าวเหนียวไหมพี่น้อง
กินซ้ำนี้แล้วเด้อพี่น้องค่ะที่ได้ล่าพี่น้องแล้วล่ะ
อืม อืม
มาพ่อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
มันสีเงาพวก
แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกคนทุกคำอวยพรที่ให้น้องมานาเด้อค่ะ